คลิปนี้ก็จะมารีวิวการแปะสติกเกอร์กันรอยเครื่องนะครับ ว่าแปะยากแปะง่ายแค่ไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าแปะง่ายมากๆนะ ใครที่ซื้อมาสามารถลองเปลี่ยนตามได้เลยนะครับ แปะได้ไม่ยุ่งยากเลย แกะแล้วก็แปะง่ายมาก โดยที่ผมจะให้แฟนผมแปะให้นะ
ใช่แปะง่ายเพราะพี่เต้ไม่ได้แปะเองไง
เอา ได้ทำอะไรอ่ะ
อ้าวไม่ต้องแกะอันเก่าออกก่อนเหรอ
ใช่ ต้องแกะ
อ้าว
นี่แหละข้อดีของการแปะสติกเกอร์กันรอยนะครับ มันทำให้เครื่องดูใหม่ตลอดนะ เวลาที่เราจะลอกออกมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเครื่องยังดูใหม่นะครับ
แต่ว่าตัวเครื่องไม่เหนียวเลย
หลังจากแกะสติกเกอร์เก่าออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการใช้ทิชชู่เปียกนะครับ เช็ดรอบๆขอบที่มีฝุ่นออกได้เลยครับ ง่ายมากนะครับ นี่ก็ค่อยๆเช็ดออกนะครับ ทุกมุมที่มีฝุ่นพวกไรฝุ่นอะไรพวกเนี้ย ก็เช็ดออกได้ง่ายเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะ แต่อย่าลืมปิดเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเช็ดฝุ่นพวกนี้นะครับ เช็ดไปเรื่อยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันสภาพมันเหมือนใหม่เลยนะ เพราะว่ามันมีสติกเกอร์กันรอยติดไว้ ดังนั้นผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดหรือว่าเพิ่งได้เครื่องมาใหม่นะ ผมแนะนำให้ติดเลยนะครับ ก็มาในส่วนของการแปะสติกเกอร์ ผมแนะนำให้แปะค่อยๆแปะไปอย่างนี้นะครับ ลอกออกมาทีละครึ่งแล้วก็แปะไล่ไปนะครับ มันจะได้ไม่ติดไรฝุ่นนะ เวลาที่ถ้าคุณแกะออกมาทั้งหมดทีเดียว มันจะติดไรฝุ่นได้นะครับ ก็แนะนำให้ค่อยๆแปะแบบนี้นะครับ เหมือนตอนแปะฟิล์มพวกโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ แปะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ ก็จะ work กว่าหรือว่า มันจะได้ตรงกว่า แล้วก็ไม่มีพวกไรฝุ่นติดตรงสติกเกอร์นะครับ ก็แปะไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆไล่อากาศออกไปด้วยนะครับ เห็นปะ จังหวะที่กำลังจะเสร็จนะครับ ก็พยายามไล่อากาศออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บมุมเก็บขอบด้านโค้งด้วยนะครับ สติกเกอร์จะออกแบบมาให้โค้ง slope ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไล่ลมตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านอื่นๆ หรือว่ามุมอื่นๆก็ใช้การไล่ลมเหมือนกันเลยนะครับ ค่อยๆติดไปนะ ไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนจุดที่ยากผมยกให้เป็นด้านหลังด้านกิฟจอยเลยครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีรอยในการพับหรือว่าโค้งค่อนข้างเยอะนะ เวลาแปะก็ต้องไล่ลมดีๆ แต่ถ้า มันไล่ลมไม่ออกจริงๆ ก็สามารถใช้พวกไดร์เป่าผมมาเป่าช่วยได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็พยายามแปะไล่ขอบๆไปก่อนเลยนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ เพราะเวลาขอบใหญ่อะมันจะไล่ง่ายแล้ว ถ้าเราเก็บขอบเล็กได้นะครับ ส่วนขอบด้านล่างจอนะครับ อันนี้แปะง่ายสุดแล้ว เพราะว่าเป็นพื้นผิวที่ค่อนข้างเรียบนะ แต่ว่าต้องไล่อากาศดีๆนะ แล้วก็มาที่ด้านบนครับ ด้านบนก็จะมีพวกปุ่มพวกอะไรเงี้ย ก็พยายามไล่ลมตรงปุ่มดีๆนะครับ อย่าให้ปุ่มมันเหลื่อมนะครับ ก็เล็งดีๆก็แปะได้แล้วนะครับ ก็ไม่ยากเท่าด้านหลังกิฟนะครับ ผมบอกให้ว่าตรงด้านหลังกิฟนี่ยากสุดละ ส่วนอื่นก็คือง่ายๆเลยนะ
วี เรียบร้อยนะ เห็นไหม ติดสติ๊กเกอร์กันรอยติดเองง่ายนิดเดียวเองเห็นใช่ไหม ง่ายนะครับ เนี่ยผมก็ ไม่ได้ติดเองนะ ก็เลยง่าย
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็ดีนะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครมีเครื่องแล้วหรือว่าซื้อเครื่องมา ก็ผมแนะนำให้ติดนะครับ ไม่งั้นเครื่องคุณจะเป็นรอยได้แล้ว มันเสียหายไปแล้ว มันกลับมารักษายากนะครับ ถ้ามันเป็นรอยไปแล้วอ่ะ ก็ติดไว้ดีกว่านะครับ นี่ มันอาจจะสัมผัสแบบไอตัวหลังกิฟเนี่ย อาจจะไม่ได้สัมผัสที่มีหน้าสัมผัสของจอยนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยกันได้นะครับ ก็ดีอยู่ ก็แนะนำนะครับ
ส่วนลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ